ถ้าเห็นแค่หุ่นนี่จำแทบไม่ได้ครับสำหรับเมซุตโอซิลที่หลังแขวนสตั๊ดเพียงปีเดียว เจ้าตัวซุ่มเงียบเข้ายิมปั้นหุ่น จนกลายเป็นพ่อหนุ่มกล้ามโตแทบไม่เหลือเค้าเดิมละ เทียบความเปลี่ยนแปลงชัดๆ สมัยค้าแข้งโอซิลในภาพจำใครหลายคน คือนักเตะร่างเพรียวบาง แขนขาดู lean ตามสไตล์นักฟุตบอลทั่วไป เจ้าตัวไม่ใช่สายเน้นกล้ามขนาดนั้น แม้แต่ช่วงบั้นปลายอาชีพกับอิสตันบูลบาซักซาเฮีย สโมสรสุดท้ายในลีกเติร์ก โอซิลในวัย สามสิบสี่ ย่าง สามสิบห้า ก็ยังรูปร่างเหมือนเดิมอย่างที่เราคุ้นตากันนี่แหละ นึกภาพตั้งแต่สมัยดาวรุ่งกับชาลเก้วันเดอร์เบรเมน ร่าง peak กับมาดริดอาร์เซนอล กระทั่งช่วงท้ายๆในลีกตุรกี สรีระร่างกายโอซิลที่เราเห็นหลายปีก่อนเป็นยังไง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น อย่างไรก็ตามด้วยปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าระยะหลัง นั่นทำให้ช่วงท้ายๆของการค้าแข้งเจ้าตัวแทบไม่ได้ลงเล่น โอซิลห่างหายจากเกมฟุตบอลพักใหญ่ ก่อนที่มีนาคม สองพันยี่สิบสาม เจ้าตัวจะประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการครับสำหรับเมซุตโอซิล ถ้าใครตาม ไอ จี แกอยู่ จะพบว่าหลังเลิกเล่นฟุตบอล โอซิลใช้เวลาส่วนใหญ่พักผ่อนไปเที่ยวกับครอบครัวตามปกติ มองผิวเผินก็เหมือนนักเตะอีกหลายคนที่ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ชิลๆหลังแขวนสตั๊ดหากแต่ที่สร้างความฮือฮาคือช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อน จู่ๆโอซิลปล่อยคลิปขนาดเข้ายิมเล่นเวท ออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ส่วนตัวอย่างหนักจนหุ่นล่ำบึก มวลกล้ามเนื้อท่อนแขนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรีระร่างกายดูแข็งแกร่งกว่าสมัยเป็นนักเตะ ทั้งหมดสลัดภาพจำนักฟุตบอลร่างบางซะอย่างกับคนละคน ที่เซอร์ไพรส์คือระยะเวลาเพียงหนึ่งปีหลังเลิกเล่นฟุตบอล โอซิลปั้นหุ่นได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยครับแน่นอนความเปลี่ยนแปลงด้านกายภาพที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของอดีตราชาแอสซิสต์ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากแฟนบอลทั่วโลก หลายคนชื่นชมในความมุ่งมั่นทุ่มเทที่โอซิลลงทุนลงแรงเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนี้ คือนอกจากจะไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนนักเตะหลายคนหลังเลิกเล่นแล้ว เมซุตโอซิลยังแสดงให้เห็นว่าระเบียบวินัยตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะยันแขวนสตั๊ดของเขาไม่เคยหย่อนยานตกลงเลยแม้แต่คริสเตียโนโรนัลโดผู้ขึ้นชื่อเป็นตัวท็อปในเรื่องดูแลสภาพร่างกาย และครั้งหนึ่งเคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมโอซิลสมัยเล่นด้วยกันที่เรอัลมาดริดยังเข้ามาคอมเมนต์คลิปเพื่อนเก่าว่านายทำได้ไม่เลวเลยนี่น้องชาย เอาล่ะหลายคนอาจสงสัยว่าเทรนเนอร์ส่วนตัวของโอซิลคือใครกันนะทำไมลูกค้าของเขาถึงเปลี่ยนแปลงสรีระได้รวดเร็วในเวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้นผมขอแนะนำให้รู้จักกับอัลเปอร์อักซากเทรนเนอร์ฟิตเนสชาวตุรกี ผู้อยู่เบื้องหลังหุ่นสุดล่ำของเมซุตโอซิล เมื่อย้อนดูผลงานเก่าๆ จะพบว่าอักซากเปลี่ยนรูปร่างลูกค้าหลายคนในเวลาไม่กี่สัปดาห์มานักต่อนัก เอาล่ะตัดกลับมาที่โอซิล จะว่าไปมีนักเตะไม่กี่คนที่เลือกเดินสายฟิตเนสเล่นกล้าม เป็นความท้าทายครั้งใหม่หลังแขวนสตั๊ดครับเอาที่ชัดๆก็เฟอร์นันโดตอเรส รายนั้นนอกจากจะเป็นพ่อหนุ่มนักกล้ามเต็มตัวแล้ว ตอเรสยังลงทุนธุรกิจฟิตเนสเป็นของตัวเองด้วยกระทั่งคนล่าสุดหลังตอเรส ก็เห็นจะมีเมซุตโอซิลนี่แหละที่เอาจริงเอาจัง และดูทรงแล้วหลังจากนี้แกน่าจะเข้ายิมซุ่มปั้นหุ่นยาวๆแน่